รอบโทรทัศน์ทองคำประจำปีนี้
ใช่แล้วค่ะ ครั้งที่ ยี่สิบเก้า นะคะ จะมีขึ้นวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ทางชมรมส่งเสริมโทรทัศน์ได้เปิดเผยรายชื่อผลงานที่ผ่านเข้ารอบ ในประเภทละครทั้งหมด สิบ สาขานะคะ ซึ่งละครช่อง สาม ของเรามีเข้าชิงในทุกสาขาเลย โดยเฉพาะเรื่องลูกทาสของค่าย ที วี ซี เนี่ยนะคะ ถูกเสนอชื่อเข้าชิงมากที่สุดถึง หก สาขาค่ะ รางวัลละครดีเด่น รางวัลดารานำชายดีเด่น ดาราสนับสนุนหญิงดีเด่น รางวัลดาราสนับสนุนชายดีเด่น รางวัลผู้กำกับดีเด่น แล้วก็รางวัลองค์ประกอบศิลป์ดีเด่น ส่วนละครของผู้จัดแอนทองประสมค่ะ เรื่องสามีตีตรารองลงมามีชื่อเข้าชิงถึง ห้า สาขาด้วยกันนะคะ ก็มีรางวัลละครดีเด่น ดารานำหญิงดีเด่น ดาราสนับสนุนหญิงดีเด่น ผู้กำกับดีเด่น แล้วก็บทโทรทัศน์ดีเด่นค่ะ แล้วก็น้องแอนทองประสมเองก็ยังได้เข้าชิงในสาขาดารานำหญิงดีเด่นจากละครเรื่องอย่าลืมฉัน ชิงกับคุณชมพู่อารยานะคะ จากละครเรื่องสายสีเพลิง ขณะที่สาขานำชายดีเด่นนะคะ ก็มีคุณ Nadech Kugimiya นะคะ รอยฝันตะวันเดือด คุณบอยปกรณ์จากในสวนขวัญ แล้วก็คุณโลภชตะจากเรื่องนี้เจ๊จัดให้ ซึ่งการประกาศผลรางวัลโทรทัศน์เนี่ยนะคะ จะเกิดขึ้นครั้งที่ ยี่สิบเก้า ในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ที่กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะติดตามนะฮะช่องสามเราเข้าชิงเยอะแยะเลย